เดี๋ยวนี้ผมจะมาถามทีมช่างนะครับผมว่าช่วงล่างรถรุ่นไหนรื้อยากที่สุดนะครับผม เจเจ
ว่า
รถรุ่นไหนรื้อช่วงล่างยากที่สุด
ถ้าเป็นช่วงล่างก็เป็นมิตซู
มิตซูบิชิไททันนะ
ผมให้มิตซูเป็นรถที่รื้อยากอันดับหนึ่ง เพราะการรื้อโช้คหรือปีกหรืออะไรเงี้ยนะ
กายกาย รถรุ่นอะไรวะที่รื้อช่วงล่างยากที่สุด
อ่าก็ต้องเป็นมิตซูบิชิไททัน ไททันยากมากมาก
ยังแปลว่ารถรุ่นไหนที่มันรื้อช่วงล่างยากที่สุด
น่าจะเป็นพวกปาเจโร่ มิตซูบิชิใช่ใช่ มิตซูบิชิ รื้อยากครับ
มอนมอนมอน รถรุ่นอะไรที่เองว่ารื้อช่วงล่างยากที่สุด
อ๋อทุกรุ่นครับเพราะว่าผมไม่ทำหลอกเล่นปาเจโร่ ยากจริง ที่สุดแล้ว
คิวคิวคิว เองว่ารถรุ่นอะไรวะที่รื้อช่วงล่างยากที่สุด
บี เอ็ม
โน้ตโน้ตโน้ต เองว่ารถรุ่นอะไรช่วงล่างรื้อยากที่สุดวะ
พวกรถที่เราทำนั่นเหรอ
ใช่
อ่า ไททันไง มิตซูบิชิไททัน
อันเนี้ยปะ
ใช่เลย
พี่ได้พี่ได้พี่ว่ารถรุ่นอะไรช่วงล่างรื้อยากที่สุด
รุ่นอะไรวะ ไม่เคยรื้อเลย พี่ไม่ได้รื้อเองอะพี่ไม่รู้หรอก